สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปทิศวรรณ วันนี้น้ำพ้นกับสาวดอนสิเขาไปตลาดแลงพี่น้อง สาวดอนมันขับรถอยู่ ไปสองคนมื้อนี้ สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดแลงเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดไปเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเนาะ
ตอนนี้เนาะเจ้าก็มาหอดหนาตลาดยามแลงเลยเนาะมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนำกันพี่น้องว่าสิมีผู้คนหลายส่ำใดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือช่วงล็อกดาวน์ทางอันประเทศลาวเฮาเนาะหรือว่าสะหวันนะเขตเนาะก็ได้ล็อกดาวน์สามครั้งแล้วพี่น้องรวมก็เป็น อ่าสิฮอดนั่นสี่สิบห้าวันเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปนำกันเลยย่างก่อนเลยพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิลงมาซื้อแนวอยู่แนวกินมากินแลงเนาะ บรรยากาศ ก็รู้สึกว่าคนร้ายได้พี่น้องเพราะว่า เพื่อนเพิ่นล็อกดาวน์ก็เป็นเทื่อที่สามเลยพี่น้อง ล็อกดาวน์เทื่อที่สามนี่ก็คือเพิ่มอีกสิบห้าวันนอกจากสามสิบวันแล้วก็เพิ่มอีกสิบห้าวัน คนก็ร้ายคือเก่าได้พี่น้องช่วงล็อกดาวน์ครั้งทำอิฐเนาะสิบห้าวันคนก็สิบ่ร้ายปานใดเนาะเพราะว่าไผก็ย่านกลัวแต่ว่านี่ก็ผ่านไป เดือนเดือนหนึ่งกับสามสี่วันแล้วพี่น้องกับผู้ที่ว่าติดเชื้อโควิดก็ยังบ่ทันได้เพิ่มขึ้นเนาะ คนก็หลายๆคือเก่า คือคืนกว่าเก่าเลยพี่น้อง โอ้หมกม่วง คนหลายคือเก่าพี่น้อง น้ำพ้นสิซื้อยังมากินแล้ว
รอกันพี่น้อง
รอเบิ่งก่อนนะ รอไปนำกันนะพี่น้องเนาะเบิ่งก่อนว่าสิซื้อยังมากินได้
บักม่วงหัวแดงเด้อบักม่วงแทนเด้อ
ถ้าขายในดับปลาคอเนี่ย
แล้วก็หาที่หาบ่นี่
โอ้ สิหาค่ะ แมงแมงดาแมงขนูนพี่น้องนี่ เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกยังออกอยู่เนาะเออมันกระบาดแล้ว ห่อเท่าไรเฮ็ดปวกน่ะเฮ้ย
เช้าสามวันหาทิพย์ล่ะ
โอ้ห่อหนึ่งเศร้าพัน
สามกองหาทิพย์ ไม่ห่อเป็นไงเลย
ห่อหนึ่งแปดสิบบาทปะ โดยโดยจังนั้นมาซื้อซอย เงาะฤดูแห้งหมักหมากใหม่เลยพี่น้องหมักเงาะหมักลิ้นจี เฮ้ยเฮ็ดปัวมันก็เริ่มเยอะเบิดแล้วเหลือง คนเริ่มร้ายแล้ว โอ้โหปลา ปลานิ่นเนาะ มันในพี่น้องปลานิ่นเต็มเลยปลานิ่นน้องหรือปลานิ่นนี่นะ โลเท่าไหร่ ขายในดานุกระทานะ โอ้ เนี่ย อือหือหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม
ตัวคมเมื่อตก
โอ้ ปลาน้ำฟอง
ตุ่มควรอีพอกิน
อืม โอ้ อาหารอาหารปลาพี่น้องแล่น แล่นหน่อย แค่สิซื้อยังกินพาพี่น้องรอเบิ่งน้ำกันก่อน เฮ็ดพอ งามแห้งนี่เนาะ นี่เฮ็ดปวกนะงามงาม ถ้าเฮ็ดปวกทั้งใดเนี่ย
ปวกมานั่งเห็นปลานั่งก้อยละ
เออเฮ็ดปวกอู้งามนี่มันเนี่ยพวน ซื้อปลาตองพี่น้องมื้อนี้ นะพวนซื้อปลาตองตัวแม่ค้าเพิ่นขูดไว้แล้วเนาะสิเอาเมื่อ เอาเมื่ออันนั้นกินแรงเอาเมื่อเฮ็ดหยังก็ลาบเนาะแม่นแหละเอาเมื่อลาบพี่น้อง เพิ่นถาเงินทอนมาเนี่ย ไป ไปกันเลยไปนี่ คนนะ คนหลายหลาย มาทั่วมัดหนึ่ง สิบห้าบาท
แต่ซ้ำยางนะพี่น้อง ไหนมาทั่วแล้วก็ สีตะตอง
ซื้อปลานิ่นก่อนพี่น้อง
แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาท นี่ค่ะตัดไว้ไว้
มืออาชีพแล้วเนาะแก มืออาชีพแล้วก็ตับๆแล้วแหละปลาตัดปลา ส่วนนี้ก็อาหารทะเลพี่น้อง
ตัดมือ ออกมาจากตลาดแล้วพี่น้องกะผู้ที่ฝนตกอากาศกะเย็นเย็นพี่น้อง ฝนตกแห้งแห้ง เหมือนคืมเลยพี่น้อง แค่แน่ว่าบ่เอารถจักรออกมานำ ตกแห้ง คือคอยแล้วบัดน่ะ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องว่าฝนบ่ตกพี่น้องฝนตกตั้งแต่นั่นในเมืองมาฮอดบ้านซอก มาฮอดบ้านแล้วก็ฝนบ่ตกพี่น้อง
เข้ามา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  เข้ามา ฝนตกแห้งเตอได้พี่น้องมึงเนี่ย อากาศเย็นขนาดพี่น้องโอ้ ฝนตกแห้งอะไรพี่น้องมึงเนี่ย บางหนึ่งเนาะสะดอนขี่รถมาแต่ตลาดจ้ะผ้ายังอันแจ้งอยู่บัดพ่อบ่ฮอดหาหน้าที่แบบว่าฝนตกเลยบ่ โอ้ทางบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ ทางบ้านของสะดอนฝนตกแห้งแน่นี่ มอสิได้กล้าเลยพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ลมหนาวเลยพี่น้องเลยพุ่นน่ะ หญ้าอยู่สวนก็คือสิมีแห้งนะพี่น้องเนาะฝนตกนี่นี่ ฝนตกค่ำก็สิมีแห้งขนาดต้นมะม่วงนี่ก็ได้ ต้นมะม่วงสองโคกอยู่เลยสวนฟ้าเป็ดหน่อยมันมาสนหม มาเบิ่งเครื่องที่ได้มื้อนี้ มีมะกรูมาหนึ่ง
ถั่ว
แล้วยังอีก
ผักหอม
ผักหอมเนาะแล้วก็มี เนี่ยอันนี้ชิ้นปลาตองพี่น้องที่แม่ค้าเขาเจ้ากูได้เฮาสิมาเฮ็ดอันลาบปลาตองกินตอนแรกเนาะหมักพริก
ปลาตอง พริก
แล้วก็ปลานิ่น
ปลานิ่น
ปลานิ่นโลนึงไปตัดตอนให้แล้วเนาะ
อืม กล้วยเนาะพี่น้อง
กล้วยน้ำวีหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้เพิ่นก็จบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องท็อปทินซันได้พี่น้องสบายดีบ๊ายบาย